ปล่อยเพลงฮอตฮอตแบบรัวไม่หยุดอยู่แล้วจ้าสำหรับนักร้องเสียงดีมนต์แคน แก่นคูน พบกับเราได้แล้วทุกคนใน PRADA PAZAB ช่วงเมาท์มอยคนดังออนไลน์อีกเช่นเคยนะวันนี้เรามีข่าวมาอัปเดตสำหรับมนต์แคนแก่นคูนอ่ะใครเข้ามาอย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมแชร์ข่าวดีๆต้องขอบคุณข่าวลูกทุ่งด้วยนะจ๊ะ อ่ะสำหรับวันนี้ PRADA ก็มาพูดถึง เพลงนะของลูกทุ่งมาเท่มนต์แคนแก่นคูนทุกคนที่เพิ่งปล่อยเพลงเป็นเกียรติหลายที่ยอดวิวยังไม่อยู่อยู่แล้วทุกคนก็บอกว่าทะลุไปสิบห้าล้านวิวแล้วอ่ะปรบมือจ้าปรบมือรัวๆและติดเพลงในมาแรงในขณะนี้ด้วยรวมถึงติดชาร์ตอันดับหนึ่งของคลื่นวิทยุเก้าสิบลูกทุ่งรักไทยนะสำหรับวันนี้ PRADA ก็อ่ะมาเมาส์มอยสำหรับข่าวลูกทุ่งแล้วก็สำหรับนักร้องลูกทุ่งนะแล้วก็แบบเมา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  <laughs> มอยกันอ่ะล่าสุดมนต์แคนนะ ยังปังต่ออีกนะทุกคนนะไม่รอแล้วว่างั้นไม่รอแล้วจัดกระแสเพลง ช้ำๆนะในอัลบั้มมาเดอร์ฝันเอยเพลงที่สามหนีบ่มัน หนีบ่มุมนะพี่น้องเนื้อหาอกหักโคตรเจ็บนะของคนที่เชื่อในคำว่ารัก หลงในการกระทำนะโดนหลอกให้เจ็บมากี่ครั้งก็ยังหนีบ่มุมนะหนีไม่พ้นนั่นเองหนีบ่มุมคือหนีบ่พ้นนะไปทางใดกันหนีบ่บ่รอดนะสำหรับเพลงนี้นะงานนี้ปล่อยมิวสิกวิดีโอเพียงไม่กี่วันกำลังใจจากแฟนๆแบบว่าทะลุหลั่งไหลเข้ามาชมมิวสิกวิดีโอแล้วก็ กดหัวใจกดถูกใจอะไรเยอะแยะมากมายนะทำให้ยอดวิวพุ่งทะยานแตะสองล้านวิวแล้ว เลิศมากทุกคนเออนะและยังติดเทรนด์เพลงในมาแรงเช่นเคยสำหรับมนต์แคนแก่นคูนเป็นอีกเพลงที่โดนใจแฟนคลับและก็แฟนของมนต์แคนทุกๆคนเลยมนต์แคนก็บอกว่าขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมเพลงใหม่ด้วยหนีโบมมนะเพลงนี้ทีมงานบอกว่าเบื้องหลังทำงานกันหนักมากๆคุณผู้ชมนะเพื่อสื่อสารผ่านภาพสวยๆเป็น เอ็ม วี ที่มีเนื้อหาที่ทั้งเจ็บทั้งโดนทั้งเศร้าโอ้ นะอ่ะใครยังไม่ดูต้องรีบไปดูแล้วนะเสิร์ชหาใน YouTube ใน Facebook ใน Google ได้เลยนะสำหรับเพลงหนีโบมุมนะจ๊ะอ่า และก็ยังบอกต่อไปว่าผมขอบคุณอีกครั้งสำหรับกำลังใจนะสำหรับพี่น้องแฟนเพลงที่ให้เกียรตินะที่มาชมนะที่มาชมมา พูดคุยในคอมเมนต์ให้กำลังใจอยู่ตลอดเวลานะ และก็ มีเพลงมาเดอร์ฝันเอ้ยนะรวมถึงเพลงของมนต์แคนนะอยากให้เป็นกำลังใจแบบนี้นานๆต่อๆไปเรื่อยๆนะฟังและชม เอ็ม วี ผลงานผมได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น YouTube นะแล้วก็มี Grammy Gold Official ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาเยอะๆเด้อนะเพราะอัลบั้มของมนต์แคนเน้นคุณภาพครับแก้วนะจ๊ะทั้งเนื้อหา เอ็ม วี ดนตรีการเรียบเรียงจาก ครูเพลง นามระบือล้วนๆนั่นเองนะจ๊ะนี่คือข่าวเมาส์มอยคนดังออนไลน์สำหรับมนต์แคนแก่นคูนที่ปลาด้ามาเมาส์ให้ทุกคนได้ฟังอ่านี่คือข่าวดีๆนะใครที่อยากให้ปลาด้าอยากจะเมาส์มอยข่าวคนไหนยังไงบอกกันได้นะจ๊ะ ใต้ลิงก์คลิปเลยเมาส์มาได้เลยนะ <laughs> สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะว่าจะมีเรื่องราวอะไรที่มาเมาส์นะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ปลาด้าด้วยนะจ๊ะด้วยการกดติดตามกด subscribe กันเยอะๆก็แล้วกันสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วไปแล้วนะจ๊ะสวัสดีครับ บ๊ายบาย